ไปดูกันที่ Gary Gensler นะฮะเมื่อคืนมีการทวิตแบบนี้แล้วก็โดนด่าอย่างนี้ดีกว่าโดนด่าเละเทะใน Twitter นะครับว่าคนที่ชอบปั่นตลาดแล้วคนที่ชอบทำให้ตลาด mislead เนี่ยก็คือ Gary Gensler เองหรือเปล่านะฮะจู่ๆครับแกออกมาทวิตแบบนี้ฮะ It has been a honor to serve SEC chair มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะที่ผมเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นประธานกลตสหรัฐตลอด 3 ปีที่ผ่านมาได้มีการร่วมงานนะฮะแล้วก็ไม่ต้องอธิบายนะเรื่องของ staff ต่างๆนะว่า staff ในกลตสหรัฐเนี่ยโอ้โหทำงานกันได้เป็นอย่างดีเลยนะโอ้โหเก่งมากเกริ่นมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นมีการทวิตต่ออีกนะบอกว่า we feel more ตลอดช่วงเวลาที่ผมทำงานเนี่ยมีการออกกฎหมายไปกว่า 2,000 กว่า action นะฮะแล้วก็โอ้โห blah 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 เคลมผลงานกันเต็มเลยคือการเกริ่นเนี่ยมันเหมือนเกริ่นว่ากูจะลาออกอะ <laughs> แบบจริงๆนะคือแบบเหมือนอยู่ดีขึ้นมาเกริ่นว่าแบบขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะฮะตำแหน่งนี้ของผมเนี่ยมันช่างอะไรก็คือแบบมันน้ำเน่าอ่ะนะเริ่มมาก็น้ำเน่านะโหขอบคุณโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็เราทำงานมาได้เยอะมากนะฮะออกกฎไปกว่า 2,000 กว่ากฎโน่นนี่เคลมความสำเร็จมันเหมือนแบบตอนจบจะจบว่า good luck จะ resign อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเต็มที่เลยนะฮะพออ่านไปอ่านมาจนจบนะฮะตอนจบฮะ and we are not done แต่เรายังไม่พอฮะ <laughs> เราจะทำต่อ <laughs> ทุกคนก็บอกว่าแล้วมึงจะทวิตทำไมนะแบบนี้นะเอาเป็นว่าไม่มีอะไรนะฮะนั่นแหละแกว่งตลาดเล่นนะฮะแล้วตอนจบก็พูดว่าเรายังไม่จบเราจะทำต่อทุกคนก็เลยบอกอะไรของคุณเนี่ยนะฮะชอบพูดเรื่องของตลาดถูกปลุกปั่นนะและคุณเองเนี่ยนะก็คือคนหนึ่งที่ชอบปั่นเต็มที่เลยนะฮะ